สวัสดีครับอยู่ผมสองยูทูบท้าวค่อล่อศิลาลาดครับ เมื่อนี้กติภาพพี่น้องลงมาหาตึกแหเนาะครับวันนี้ก็มากับพ่อเนาะครับพ่อสวัสดีครับ มาครับพี่น้องครับมาลุ้นนำกันนะครับนี่ สาเป็นกระน้ำบกเนาะครับ ไม่ไหลบ่นี่พ่อ มันรวมอยู่บ่ มาครับมาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ เริ่มแล้วครับพี่น้องครับ พ่อเพิ่นว่าเพิ่นซูนอยู่ตัวหนึ่งเนาะครับ พี่น้องครับ น้ำก็บ่เลิกปานใดดอกนะครับ ประมาณเพียงหัวเข่านะครับ พอไป ฮะ ไปหยัง อืมหมานล่ะครับ พี่น้องครับ มาลุ้นนำกันครับ พี่น้องครับสิตัวใหญ่บ่นะครับ อืม ใหญ่อยู่ตัวนี้ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ พี่น้องครับนี่ ได้ตัวหนึ่งล่ะครับ พี่น้องครับ มาลุ้นนำกันต่อครับ เพิ่นว่าเพิ่นพ้ออีกครับ ตัวหนึ่งครับ ผมหันเลิกแหกันแล้วนะครับก็ยังมีแลนต่ำอยู่นะครับ ไปหยังส่วน ว่ามันออกก็บ่คือไปไกลแท้ อืมตัวใหญ่กว่าตัวแรกอีกครับพี่น้องครับ อืม ตัวที่สองผ่านไปครับ
โอ้ท่านมันอยู่จะโตวงที่ที่
มันแล่นบ่มัน
นี่
ออกกับบ่ ไปหยัง
ก่อน
คือออกจะไว้เลย
ตรงนั้น มันตัวนี้ตัวนี้
เรียนนั่งเลย พอได้แล้วครับ ตัวที่สามครับพี่น้องครับปลาคอคือเก่าเหรอครับนี่ มาครับพี่น้องครับมาลุ้นน้ำกันครับ
เขียนเลย
ปลาเค็งเหรอ
อืมที่ที่เราก็ไป มันเลย เราจะไปแข่งที่นี่ด้วย
อืม ปลาเข็งตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับพี่ ปลาไม่ใช่ตัวขาวครับพี่น้องครับ
โอเคเดินขึ้น
ก็จังมันแลนวืดๆออกมาพี่ต้องครับ
ขึ้นมา
ได้อีกแล้วครับพี่น้องครับตัวหนึ่งครับ เรียกตัวขาวๆเออ ดีครับพี่น้องครับ มันจะตรงง่ายมาโหลดครับ ทั้งปลาคอใหญ่ทั้งปลาดุกใหญ่ครับตรงนี้ครับพูดปลาคอใหญ่น้ำพอคุณเนาะครับ บาทเดียวสองตัวเลยครับ อืมตัวใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ
เอายกขึ้นยกน้ำยกขึ้นยกน้ำนั่น
ดึงไงหมดเนี่ย ผีอีกตัวหนึงครับผี เอาปวดโดดพ่อ บ่มันใจอย่ามันหลุดมือ
เอาไปข้างล่างเนี่ย หาที่ มันอันตราย
มีตัวอื่นอีกวะนี่
เขาอยู่
หมานแห้งครับพี่น้องครับมื้อนี้ มาแป๊บเดียวหนึ่งครับพี่น้องครับ หักเลยทีมแม่งได้ไหม ทิมแล้ว
ทิ้งไปใส่ครับเขาหนึ่ง มันหักจะ หนึ่ง
มาเป็นหักออกเลย อืมโซ่กล่องแม่คุณ ตัวใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ อืม มีแต่งามๆมาโหลดครับพี่น้องครับ ตุ้ม ฮะ
เราจะมองจะไปไหน
นั่นก็ได้ นี่พ่อบ้านเขามึง มันไหลน้ำพ่อแหในตัวมัน
มันออกคนมันจังสิบ่ได้สู้หนูไปกัน
จะใส่หลัง อยู่ไป
ประคอ
ปลาคอบ่ บ่แม่นปลาดุก
ตัวบ่ใหญ่ ตัวบ่ใหญ่ เอาถ้ามีขึ้นมา
ใช่ล่ะนี่นี่นี่ ได้แล้ว อีกตัวหนึงครับพี่น้องครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดหรอกครับ
อืม จักบาทจังหนึ่งแต่เช้า
อืม ได้พอได้กินแล้ว
ตัวละโลเขาบ่
มีอยู่บ่
อืมนี่มันน่ากลัว เบิด
ทางใดเป็นบ่คือ ทางผลเขาในวัดจักบาทนี่
นอนมันเป็นกลางคืนตัว ห้องโตมันเล่นกันนี่
บ่ค่อย เดี๋ยวจ้ะ มีตัวบ่เนาะ เงียบกริบ
นี่คือคง
อ๋อ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ แต่ก็เหมือนจะมีปลาดุกอีกตัวหนึ่งเนาะครับกับว่าแน่ใจเนาะครับนี่ งามแห้งครับ ตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่อยู่
จักใหญ่บ่ใหญ่แล้วซะเลือดน่ะเตียก โอ้ ตัวใหญ่แห้งครับพี่น้องครับนี่ อืม อืมอืม สุดยอดครับพี่น้องครับ หมานแห้งครับ
ลักษณะแบบนี้
มันรุ่นบาทนี้น้ำกันครับ กลางฟังอยู่ด้วยวะ
ทำเรื่องเรื่องนี้
เอาเลยเอง
แล้วตั้ง
เข้าไป
อืมวันตั้งแต่ตอน
เห็นว่าปลาซิวรุ่นโลสีขึ้นแน่นอน ใส่ก้อน ไปล่ะ ไปใช่ล่ะ
คนละตัว
ไปล่ะ ไปแล้วคุณบ่
มันบ่บ่ออกไปเลย คือยังเหลือนเรื่อยๆเมื่อเหลือนเรื่อยๆออกมาคือ คือที่ตรงตัวยัง ยังอยู่
ได้ไป
หมด
หนักเอา บ่หอดอีก เออ
มันจะตัวบ่ มันตัวบ่ มันไปกลางๆมันบ่ค่อยมีใหม่นี่
นี่ครับพี่น้องครับเฮาก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ค่อยมาเบิ่งผลงาน นำกันตอนอยู่บ้านเด้อครับ พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเฮาก็มาฮอดบ้านแล้วนะครับเฮาก็เทปลาใส่กะละมังแล้วล่ะครับ กลับมาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้ครับนี่
ปลาดุกน้อยก็มีเด้อค่ะ
มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับนี่
มีแต่ตัวงามๆ
ไปครับ ผมขอบคุณทุกการติดตามทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ด้วยครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับไปวันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปลามีแต่ตัวงามๆมีตัวน้อยๆปลาดุกก็น้อยปลาเข็งก็น้อย